กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผมเนาะ เอฟ ซี ประเทศไทย เอฟ ซี ประเทศลาวอยู่เมืองนอกครับผมเนาะวันนี้เดินทางมาครับผมบุกบันมาฮอดทงหน้ามาตามหาตัวนันหนิงครับผมเนาะมาตามหานันหนิงมากก็ยากแน่ครับทางลำบากเนาะนี่แหละครับชีวิตยูทูบเบอร์อยู่ในป่าในดงก็ไปตามให้พี่ให้น้องนี่ครับมาถึงเลยมาถึงเถียงนาน้าหนิงอยู่บ่เนาะวันนี้เนาะน้าหนิงก็ได้เนาะอยู่บ่เนาะเดี๋ยวเราไปถามเบิ่งนำกันครับว่าน้าหนิงสิอยู่อยู่บ่อยู่เนาะกราบสวัสดีครับน้าหนิงกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าหนิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โดนๆมาเห็นก็ยังสวยคือเก่าอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ขนาดเพราะว่าบ่ได้แต่งหน้าแล้วก็ฮู้จักว่ามื้อนี้มามื้อนี้เพิ่นสิแต่งหน้าว่าซั่น
กำลังออกมาแต่ย้อนน้ำกรด
เอาครับสูตรเพิ่นครับ
เอาจับเอาเรื่อยๆเนี่ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอยู่ทงไฮ่ทงหน้า
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
พอเที่ยงก็บุกบันมาหาน้าหนิงจนฮอดทงหน้า
ค่ะ
ได้ยินว่าฝันดีงวดนี้ละว่าซั่นล้านแตกแน่นอนน้าหนิงว่า <laughs> ฝันว่าจังไดก่อนน้าหนิง
ค่ะ ไอไอแบบไอสั้นๆกระซับเนาะค่ะฝันไอเมื่อคืนนี่เด็ดๆเลยค่ะสามโตตรงเลยค่ะฝันเด็ดๆสามโตตรง
โอ้ โอ้สิโชคดีไทย เอฟ ซีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บอก เอฟ ซี ลาวนั่นแน่
อันนี้เลขไทยเนาะค่ะเนาะเลขไทยวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่
วันที่หนึ่งกันยาครับ
ที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใส่พี่น้อง
กันยา แมน เออ
เอฟ ซี รวยเด้อค่ะเด้อไอ้ฝันเมื่อคืนนะคะเอาเค็งๆเลยเนาะจ้ะ
ครับ
ครับผม
เข่งๆโหลด
เน้นๆสามตัวเลย ให้มนเอาแน่นอนเด้อจ้ะเด้อ
ครับ
บ่ต้องเล่าความฝันเนาะค่ะสิบอกเป็นตัวเลขโลดถ้าถือก็ถือบ่ถือแล้วก็แล้ว
โอ้ย เอาจังสิบอกก่อนก็ได้เดี๋ยวจังเล่าน้องกวนก็ได้เอา
ค่ะ
คร่าวๆจักหน้อยนะครับเนาะ
อืม
เอาเล่าความฝันบ่จ้ะ
ครับแม่น
คือจังไหน
เอาเล่าก็ได้เอาเล่าเล่าจักหน่อยก่อน
ฝันว่าได้ไปเหมาข้าวโพดเถียงกับแม่ค้าไอ้ฟังข่าวๆว่าอันได้ยินว่าสองร้อยหกสิบแต่บาทสิไปจ่ายสองร้อยสองร้อยหกสิบเพิ่นว่าบ่ต้องจ่ายก็ให้เจ้าจ่ายแค่ร้อยหกสิบเพิ่นว่าเอ้าเจ้าคือว่าสองร้อยหกสิบเจ้าคือให้จ่ายไอ้ร้อยหกสิบก็เลยได้จ่ายเพิ่นไปร้อยหกสิบก็เลยมาตีเป็นเลขว่าเลขอันหนึ่งหกศูนย์
อืม หนึ่งหกศูนย์
ค่ะ
หนึ่งหกศูนย์
มั่นใจเลขสามตัว
นี่มั่นใจ
อย่าซื้อหลายเด้อค่ะเพราะเป็นน้ำจิ้ม <laughs> เงินในหายากอยู่
เอ อ
ค่ะ
หนึ่งหกศูนย์ระหว่างหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเด้อครับท่านผู้ชมกับหัวกับหางน้ำแน่ว่า
ค่ะ
เอฟ ซี หลายคนหลายท่านเพิ่นก็พอสิฮู้อยู่หรอกครับเพื่อว่าท่าน เอฟ ซี ใหม่เข้ามาเพิ่นจะว่าอ้าวคือบ่บอกเพิ่นจะว่าเนาะพอเที่ยงก็ได้บอกไว้ครับผมครับ
ค่ะ
จากหกเป็นเก้าจากเก้าเป็นหกจังซี่อืม
หนึ่งหกศูนย์แล้วค่ะ อันนี้มั่นใจค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง
งวดเมืองหนึ่งบริมาเนาะจ้ะ
ครับ
บ่ได้มาครับ
เอางวดนี้ละจ้ะ งวดนี้ไอ้น้าหนิงจะฝากเป็นของขวัญรางวัลก่อนสิโอ้ยรางวัล
งวดนี้ละ
<laughs> รางวัลก่อนสิได้เงินหมื่นนี่เอาเงินนี่ก่อนหนึ่งหกศูนย์นี่เนาะจ้ะเนาะ
อืมหนึ่งหกศูนย์ครับผมหนึ่งหกศูนย์เป็นยังไงก่อนตอนที่พอเที่ยงมามาก็ยังว่าจะทั้ง
ค่ะ ค่ะร่ำรวยค่ะ
ศาลจะ ศาลมัน
ค่ะ
เจ้าที่เจ้าทางเฮานั่น
ค่ะ
คือว่าถือแต่ไดงวดก็
จืบค่ะ
ผู้ผู้ใดก็ถือ
ไอ้นานางค่ะร้านค่ะ
แต่ว่า
ป้านี่ค่ะป้าเอื้อยน้องกัน
แต่ว่าก็แปลกเลยเนาะเวลาเฮาไปถ่ายผัดเพิ่นบ่ให้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดจังซี่เพิ่นเพิ่นผัดให้อยู่เนาะคันบ่มีกล้องมีหยังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือคือได้ยินว่าเอาของแลกเปลี่ยนบ่มีของแลกเปลี่ยนเพิ่นบ่
ค่ะเพิ่นถือกแต่ว่าเพิ่นไอ้ วัววัวเพิ่นเสียชีวิตค่ะ
งัวเสียชีวิต
สองสองโตถือกหลายกะ เสียของหลากหลาย
เพิ่นถูกหลายบ่น่ะนาง
เป็นแสนค่ะแสน
ว่าอันนั้นนิง
แสนกว่าสองวิกเทื่อแรกกะสามตัวตรงที่มันออกเอ
อืม
ศูนย์สี่หนึ่งน่ะได้แสนได้แสนสามแล้วก็มาล่าสุดไอ
โอ้ศูนย์สี่หนึ่ง โอ้
ไอ
หกเจ็ดแปดหกเจ็ดหรือหยัง
แปดหกเจ็ดก็ได้เก้าหมื่น
โอ
โมเมน้เงินหน่อยๆเนาะเงินหลักแสน
สองสองกับสองแสนนะครับ
ครับ
ค่ะ กระเสียกระเสียไอ
เพิ่น
วัวไปสองตัว
โอ้เสียงัวไปสองตัวคล้ายๆว่างัวไปแลกเอาเพราะว่ามีสิ่งใดก็มีต้องมีสิ่งตอบแทน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ก็ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นมามาเฮ็ดจังไดเอาอยู่ศาลนี่อยู่อันนี้
ฝันค่ะ ส่วนมากจะฝันแต่ถ้า
โอ้เป็นความฝันเพิ่น
ถ้ามาจุดธูปจุดหยัง จะบ่ได้จ้ะถ้าไปฝันเพิ่นจะถึงเวลาขึ้นอันนิ้งบอกนะถ้าเพิ่นไอต้องไผต้องผู้ใดต้องผู้นั้นเขาไปบอกก็สิเป๊ะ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 ตามฝันเลยจ้ะตามความฝันเฮาไป
อ๋อ บ่บ่บ่ผิดบ่เพี้ยนเลย
ค่ะเป๊ะเลยค่ะ
อ๋อถึงว่าตอน
เอ๊ะที่ที่ที่นันนิ้งผ้า ผ้าพอเทื่องไปจุดน่ะ มันมีแต่เสียดบ่เข้าถ้าไปฝันหรือว่ากระซิบใส่ไพ่ใส่หูหรือว่าจังใดนี่จะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
ว่าง่ายๆคล้ายๆว่าคันคนไปรบกวนเพิ่นเพิ่นจะบ่ให้
จ้ะ ค่ะ เพราะว่าเวลาเพิ่นพักผ่อนแล้วแต่ยามเพิ่นสิไปบอกเอง
อื
ก่อนมือเลขสิออกหรือว่าเลขออกแล้วสองสามมือก็สิไปไพ่กระซิบแล้วก็จะไปย้ำเตือนก่อนหวยจะออก
ม
บาดพ่อซื้อมากก็เป๊ะแต่บ่กล้าเสี่ยงหลาย เพราะว่า นันนิ้งบ่ค่อยอ่านซื้อหวย
อื
ช่วงนี้ก็
ม
บ่ซื้อถ้าบอกนี่จะออกจะถูก จะบอกจะไอจะโพดผู้อื่นน่ะเพิ่นจะถูก
อืม จะเป็นสะพานบุญให้คนอื่นให้
ค่ะถ้าถ้านันนิ้งไปซื้อเองมันมันบ่ได้มันเป็นมาแนวนี่
เอฟซีเพิ่น อ๋อ
คือพอเรื่องมาทายนั่นล่ะ
ตะกี้ก็ทุ่มใส่ทุ่มใส่
ค่ะสุ่มใส่มันก็มาออกคือไอ พี่แอมมาถ่ายก็ออกน้ำกลนเนี่ยมันจะเป็นแนวเนี่ย
อื
มันบ่บนโบนใส่เนี่ยล่ะ
ม คันคือเพิ่นให้แท้
ถ้าสิกรุณาก็งวดนี่ล่ะค่ะหนึ่งหกศูนย์นี่ล่ะจ้ะ
เพราะว่าฝันเกี่ยวกับเพิ่นนำบ่
ค่ะ
ในฝันเกี่ยวกับเพิ่นนำบ่เลขหนึ่งหกศูนย์นี่เกี่ยวกับปู่อยู่
ค่ะกับที่เป็นภูมิน้ำล่ะค่ะ
ปู่ต้นดู อ๋อ ตะกี้พอเที่ยงเจียนปู่ต้นดูนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะมีต้นประดูอยู่หั่น
ต้นไอ้ภูมิต้นประดูเนาะจ้ะครับภูมิต้นประดูจ้ะ
เออภูมิต้นประดู พอเที่ยงเจียนปู่ต้นดูเนาะครับผมโอ้คันยามสิได้เพิ่นสิมาเข้าฝันเอง
ค่ะ
คืองวดนี้ละมั่นใจเลยแม่นบ่งวดนี้
บ่ยากบ่ยากแม่นมาขูดมาถูมาจุดกะบ่มีความสามารถถ้าเพิ่นบ่บอกกะสิมิดอิงติ่ง
ก็เอาบ่ได้
ค่ะ
อืม
<laughs> กะสิมิดอิงติ่ง
อืมคันคันคือเพิ่นจะให้เพิ่นจะไปบอกเอง
กะสิบ่ออก ค่ะ
ลางเทื่อก็
คือเหมือนว่าไพ่กระซิบ
อืม
ไพ่กระซิบสื่อสารกับเพิ่นเพิ่นถือกได้นะคะ
ครับ โอ
คือเพิ่นจะไปบอก
้
ค่ะ
อืม
กันว่าสิ่งนี้บ่ได้บ่ถือกอย่าไปซื้อก็บ่ถือกอีหลีถ้างวดนี้จะให้
อ๋อ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ให้
อืม
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นบอกนี่มั่นใจแม่นบ่งวดนี่
ค่ะ ก็น่าจะก็น่าสิมีเฮกันอยู่ค่ะ
เอ้า ขนาดที่มีเฮอยู่
ค่ะ
สองตัวบ่มีบ่น่ะหนิง
ก็สองตัวก็ตัดเล่นในสามตัวที่หมุนให้อ่ะ
โอ้ให้ตัดเอา
ค่ะหนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
ค่ะ
ถ้าตัดก็จะเป็นหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็หกศูนย์ศูนย์หก
ค่ะ ก็เลขก็เลขสามสามหางเนาะเลขสามคูเนาะ
แม่น
หนึ่งหกหกหนึ่งหกศูนย์ศูนย์หกแล้วก็ หกไอ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ เลขสามหูไปกลับกะ
เอาแต่บ่ให้ เอฟซี
ค่ะ
หมุนหัวบ่
หมุนหัวบ่
หัวกับเก้าเนาะ
แม่น
เก้า ไอเก้าหกศูนย์หรือว่าหนึ่งหกศูนย์ก็ได้เนาะ
หนึ่งหกศูนย์หรือว่าหนึ่งเก้าศูนย์จังซี่จังแม่น
ค่ะ ค่ะ แล้วแต่ไอ้โชค เอฟ ซี ผู้เล่นเป็นเพิ่นสิจับเพิ่นสิได้แล้วล่ะผู้เพิ่นผู้เพิ่นจับเล่นเป็นผู้เพิ่นนักเล่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิจับใส่กันได้
นะครับท่านผู้ชมเนาะมันก็ต้องเป็น
เพิ่นสิ นักเล่นเพิ่นจับเพิ่นสิได้แล้วล่ะเพิ่นผู้เพิ่นเคยไอ้หมุนเป็นเล่นเป็นเนาะจ้ะ
ครับ
ขอให้มันๆทุกท่านค่ะ
ครับผมจากหนึ่งหกศูนย์เป็นหนึ่งเก้าศูนย์จังซี่นะท่านผู้ชม
ค่ะ
ถ้าตัดสองตัวก็เป็นหกศูนย์เก้าศูนย์จังซี่เนาะนั่นนี่เนาะ
หัวเก้าก็ ค่ะ ค่ะ
บ่ต้องไปตัดยาวตัดแค่เก้าศูนย์กับหกศูนย์หรือว่าหนึ่งหกหกหนึ่งจังซี่
จ้ะ ค่ะ แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่า โดยที่ละนิ้งชอบนะนิ้งมั่นใจสิบหกด้วยจ้ะ
โอ
อยากให้เล่นสิบห้ก
โอ้หมักสิบหก
สิบหกค่ะ
มั่นใจตัวนี้
ค่ะ ถ้าอยากให้เล่นให้เล่นเป็นหมุนด้วยจ้ะศูนย์หนึ่งหกจ้ะนานิ้งมา
ศูนย์หนึ่ง
นานิ้งชอบค่ะ
โอ้เพิ่นเพิ่น
มันรู้สึกมันจะมันมันรู้สึกว่ามันถูกมันถูกในใจค่ะนี่รู้ชอบในใจจ้ะ
ความฝันหนึ่งหกศูนย์แต่อันนี้บอกว่าให้ศูนย์หนึ่งหก
ค่ะ ฝันฝันได้หนึ่งหกศูนย์แต่น้าหนิงน้าหนิงถ้าน้าหนิงซื้อน้าหนิงจะซื้อศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
โอ
ครับสลับกั้น
ค่ะ
เพิ่นมาบอกหนึ่งหกศูนย์
สลับกัน หนึ่งหกศูนย์
ค่ะ
แต่ว่านันหนิงบอกว่ามากเลขหนึ่งหกหลายกว่าก็เลยเป็นศูนย์หนึ่งหก
มัน ค่ะ ที่ที่ตอนนั้นที่บอกช่องบ่าวแอมอะค่ะ
ครับ
ที่บอกช่องบ่าวแอมว่าสามศูนย์นั่นนานิ้งสอบศูนย์สามมันก็ออกศูนย์สามปรับโหลดแล้วมันจะเป็นอย่างบางสี่ค่ะ
อ๋อ
แบบนี้
ถ้าจะให้ตรงตรงตรงมันจะโบคอยอันนี้จ้ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ให้น้าหนิงชอบนะน้าหนิงจะซื้อสิบหก ค่ะ
อ๋อ เอาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิให้นันหนิงเอาตัวเลขโซ่ให้พี่ให้น้องในเบิ่งเพื่อว่าได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะ
จ้ะ ค่ะ
เอาครับผม เอาสองหกศูนย์มาจะใส่นี่
สองหกศูนย์คือเถียงกับแม่ค้าข้าวโพด
โอ้เถียงกันไม่ค่ากับโพด
เขาไอ้เพิ่นว่าสองร้อยหกสิบบาทไปจ่ายอันไอ้ก็ให้เพิ่นไปสองร้อยหกสิบแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นจ่ายจ่ายเกินมาเพิ่นว่าสิเอาแค่ร้อยหกสิบก็เลยมั่นใจว่าเลขนั้นสิเป็นหนึ่งหกศูนย์
อืม
แต่น้าหนิงชอบในใจของน้าหนิงเนี่ย สิบหกหกสิบเอ็ด
ถ้าถ้าสามตัวก็เป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งหก
ถ้า ถ้าน้าหนิงสิเล่นสามตัวนี่หนิงจะซื้อศูนย์หนึ่งหก น้าหนิงชอบในใจในความรู้สึกว่า
อ๋อ
เส้นกระตุกว่ามันคือสิถือสิบหก
เอานะครับผมเนาะ ท่านผู้ชมจะมักตัวตรงๆที่นันนิงบอกกับว่ากันครับก็คือหนึ่งหกศูนย์
<laughs> ค่ะ จ้ะ
แต่ว่าหนึ่งเก้าศูนย์นี่กับแอดมินนี่ล่ะครับผมกลับหัวกลับหางให้แต่ว่าส่วนตัวนันนิงนี่ถ้ามักกี่ดีเพิ่นจะมักเป็นศูนย์หนึ่งหก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสองตัวก็คือหนึ่งหกหกหนึ่งนั่นนันนิงเนาะ
ค่ะ
อาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ด้าชาแนลแล้วก็สตาร์ด้าชาแนล วี สอง ด้วยนะครับผมเนาะกขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับผมค่ะสุดท้ายให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมถูกหวยรวยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณอันนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับ